ไข่ลวกดูปลอดภัย แต่ถ้าลวกผิด เสี่ยงไม่ต่างจากไข่ดิบ ไข่ดิบและไข่ลวกต่างกันอย่างไร การดูดซึมโปรตีน ไข่ดิบ ร่างกายดูดซึมโปรตีนได้เพียง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะโปรตีนในไข่ดิบยังไม่ถูกทำลาย โครงสร้างทำให้ย่อยยาก ไข่ลวกโปรตีนที่ผ่านความร้อนจะเปลี่ยนโครงสร้าง ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สอง ความเสี่ยงต่อแบคทีเรีย ไข่ดิบมีโอกาสปนเปื้อนแบคทีเรีย ซัลโมเนลลา ซึ่งทำให้อาหารเป็นพิษ ไข่ลวกความร้อนช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่ถ้าลวกไม่สุกเพียงพออาจเสี่ยงได้ สาม การดูดซึมสารอาหาร ไข่ดิบมีอะวิดิน ซึ่งขัดขวางการดูดไบโอตินซึ่งเป็นวิตามิน บี เจ็ด ส่งผลให้ร่างกายขาดวิตามิน บี ในระยะยาว ไข่ลวกความร้อนทำลายอะวิดินได้ จึงไม่มีผลต่อการดูดซึมไบโอติน สี่ รสชาติและสัมผัส ไข่ดิบมีกลิ่นคาวและสัมผัสที่เหนียวหนืด ทำให้บางคนไม่ชอบ ไข่ลวกมีสัมผัสที่นุ่มละมุน ย่อยง่าย สรุปไข่ลวกดีกว่าไข่ดิบ ในแง่ของความปลอดภัยและการดูดซึมสารอาหาร หากว่าคุณอยากได้ประโยชน์เต็มๆ เลือกไข่ลวกที่ผ่านความร้อนอย่างเหมาะสม หรือไข่ปรุงสุกแบบอื่น จะดีที่สุด สุขภาพดีคือหน้าที่ ถ้าสนใจความรู้ดีๆอย่างนี้ คลิกไบโอหรือกดติดตามได้เลย